ไอ้เหี้ยไอ้พัตเตอร์นาโน
ไหนอะ
สบายชุดคงชุดคู่เนี่ย
หนุ่มกิโมโน
ไงเพื่อนรักมีอะไรจะแก้ตัวไหมครับท่านประธานทั้งสองแหมมาเที่ยวกันสองคนไม่ชวนพวกกูเลยนะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะพวกมึง
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดแต่ถ้าคุณพูดอะไรคำพูดของคุณจะถูกนำไปให้การในชั้นศาลนะครับ
ให้พวกพี่เขาพูดเถอะโดนจับได้ขนาดนี้ต้องยอมรับความจริงแล้วล่ะครับ
สักทีสินะ รอมาเกือบ4 ปี ยินดีด้วยนะครับ
มึงไม่ต้องมาทำตัวไม่ถูกเพราะกูรู้ว่านานแล้ว
ตลกชิบหายมาแกล้งเล่นละครตีกัน
พี่สงครามมีแฟนแล้วอุ้ย
พวกเราสังเกตมาตั้งนานแล้วข้างล่างอย่างนี้พี่อ้าย
นี่พวกมึงรู้กันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ย
ชัดเจนขนาดนั้น
พอพอพอพวกมึงอะ ประธานกูด่าไม่ออกแล้วเนี่ยแม่งไปไม่เป็นละ
พวกมึงเป็นแฟนกันก็ดีแล้วจะได้เลิกแกล้งทะเลาะกันสักทีกูฟังไอ้อ้ายแกล้งบ่นจนหูชาแล้ว
เดี๋ยวกูจะตีกับมึงแทนไหนทัศน์
ไหนๆพวกมึงก็รู้กันแล้วอ่ะกูขอประกาศเลยแล้วกัน กูสงครามประธานหอ2และอ้ายประธานหอ3เราสองคนคบกันได้2 เดือน8 วัน32 นาที 48 วินาที
โอ้ย กูสองคนเป็นแฟนกัน
หวานเว้ย
นี่มีแฟนกันหมด เหลือกูคนเดียวแล้วเหรอวะเนี่ย โอ้ย เหม็นความรักโว้ย